สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เป็นไงบ้างคะมาร่วมงาน
สวัสดีค่ะ ปิด
FeedYAwards วันนี้
เสียงกรี๊ดดัง
เอ
<laughs> ดีใจ
อ
หนูจะพูดสู้ได้ไหม
มากค่ะ ดีใจมากค่ะ เห็นทุกคนมาก็ คึกคักมาก
เอาแต่จะต้องพูดดังๆนิดนึงเพราะเสียงกรี๊ดดังมาก
ใช่เสียงดังมาก
อ๋อเป็น ถือเป็นการเดินเดินพรมครั้งแรกเลยไหม
เออ ครั้งแรกเลยเปล่า
ปีนี้ครั้งที่สองของพวก
ครั้งต่อแล้ว
ใช่ครั้งแรกเป็น
เราแต่ว่า งานนี้ก็ยิ่งใหญ่
ใช่ครั้งแรกที่
เออ
IFFF ค่ะใช่
อ๋อเออ
แต่ว่างานนี้ใหญ่กว่าที่เราเคย
ใช่โหวันนี้คนเยอะมาก เออ
เออเป็นไงบ้างลูกแฟนๆมารอต้อนรับเราแบบเยอะล้นหลามมาก
ปริมค่ะ <laughs> ดีใจดีใจ
ดีใจดีใจค่ะขอบคุณทุกคนที่มามากๆที่มานั่งรอเห็นบางคนส่งข้อความมาบอกว่า
ขอบคุณนะคะ
รอตั้งแต่แบบเที่ยงอะไร
ใช
เออเออ่เออ
อย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ละครก็ on ไปแล้ว
ใช่ on ไปแล้ว
ใช่ครึ่งทางแล้วค่ะ ใกล้ละใกล้ละ
เป็นไง EP ที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
เออ
หนูว่าจะขาย EP 4เลยละกัน
เออขายเลยขายเลย
เออเออ
ทุกคนเฝ้ารอเนาะ
เออ
EP 4เลย ก็ทุกคนอยากดูอะไรจะได้เห็นใน EP 4
คือทุกคนรออะไรอ่ะ ได้แน่นอน
เออ
คือที่ผ่านมามันก็ค่อนข้างแบบว่า มีค่อยๆ intro นิดนึงนิดนึงแต่
อืม
EP 4เนี่ย ทุกคนสมใจแน่
เพราะว่า
อะไรก่อน
เพราะว่า
ก่อนหน้าก่อนหน้าเรียกว่าเป็นแค่ก้อมก้อมแก้มแก้มเองเหรอ่
ใช ใช่ค่ะ
มีตีกันไปตีกันมาอยู่
เออ
เออยังไม่รักกันมากแต่ EP 4รู้เลย
เออเพราะเขาบอกว่าเป็นพ่อเงาแม่งอนกันมา3 EP แล้วเขารอ love scene พูดเลยว่ารอ
ใช่ใช่
love scene
ว้า ย EP 4ค่ะ เจอแน่อาทิตย์หน้า
เออ ยังไงสัก EP ที่ผ่านมาเราแบบว่า เลิศไหมกับผลตอบรับของแฟนๆที่พูดมาตอนนี้
ก็รอดแหละแต่ว่า EP ล่าสุดอะหนูตุยไปแล้วนะ
อืม เออ
ไม่รู้ว่าเขาจะช่วยได้หรือเปล่าจะช่วยยังไงต้องไปรอดูกันนะคะ
ทุกคนงงว่า
เออ
อุ้ยพี่โฟโดนรถชนแล้วเราจะกลับมายังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
EP 4รู้แน่ค่ะ
หรือว่าชีพลังพิเศษ
เออเอา ยังไง
ตุยแล้วฟื้น
หรือเปล่า
เออสรุปมีเวทมนต์ทั้งคู่
ต้องรอดูต้องรอดูค่ะ
spoil ได้ไหมว่า love scene เรามันแบบ
ขนาดไหนยังไงบ้างเออ
ขนาดไหนอ่ะ
โอ้ อ้าเข้มข้นเข้มข้นเอาเป็นว่า
ให้ spoil ค่ะไม่ได้ให้โชว์ตรงนี้
เออ
เข้มข้นเลยเหรอ ยังไงคะพี่ค่ะพี่คริสติน love scene เราเข้มข้นไหม spoil หน่อย
ก็ น้องน่ารักค่ะ
น่ารักเหรอสรุปน่ารักเหรอ
น้องน่ารักน้องสวย
เออ
หนูจะพูดยังไงได้
อ่ะฝาก
เราเป็นคนแบบ พูดได้ไหมอ่ะ
พูดได้พี่จี้
เราเป็นคนกระทำอะไรอย่างงี้ไง
อ๋อ
เอ็นดูเขา
ก็เดี๋ยวเห็นกันอังคารหน้าค่ะ
อืม อ่าได้แล้ว
แฟนๆ feedback ยังไงบ้างเออ
3 EP ที่ผ่านมาดีดีนะคะ เพราะว่าทุกคนก็บอกว่าเออ ออกมาเหมือนออกมาจากนิยายเลย แล้วก็ตัวบทตัวเส้นเรื่องกระชับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนก็ชอบพวกเราก็ใจฟูเนาะ
ดีใจดีใจค่ะแล้วก็อยากให้ฝากตามกัน EP ต่อไปนะคะจนจบตอนนี้ก็อังคารหน้าก็จะมา ครึ่งทางแล้ว
อืม
เออ
แล้วก็เหลืออีก4 EP ก็ฝากดาวบริวาร Reverse4YouTheSeries ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ
ใช่
เออ
โอเคขอบคุณคร
โอเคค่
ขอบคุณ
ับ
ะเดี๋ยวพี่ insert หน่อย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่เจอกันนะลูก
นะลูก เอามองกลางก่อนมองกลางก่อนนะ อุ้ยเพิ่งเห็นเล็บ เพิ่งเห็นเล็บคริสติน เล็บเธอ
อยากโทรพี่เอก ไม่ของเรา เขายกขึ้น ไม่จะเอาใคร น้องอ่ะพี่เข้าใจว่าน้องไม่ได้เดินลงแล้วเพราะว่าน้องมาทำงานตอนเช้าแล้วน้องก็คงจะอยู่ข้างในแต่ว่าถ้าเกิดมันหนูก็ ให้เขามาได้เลย
โอเคนะคะขอบคุณค่ะ
นะพี่ขอกล้อง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
นี้หน่อยนะคะลูก
เดี๋ยวพี่ทัน
เดินมานี่ดีกว่ากลับมานี่ดีกว่า